วันนี้ป้าพรก็จะมาทำขนมต้มนะคะขนมต้มใบเตยเหมือนเดิมอะค่ะใช้แป้งข้าวเหนียว ประมาณครึ่งกิโลค่ะ เราก็จะผสมด้วยใบเตยที่เราตำน้ำไปแล้วนะคะ ขูดด้วยหัวกะทิค่ะหัวกะทิประมาณแค่นี้นะคะ
Okay.
แต่คงใส่ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวจะนั่นไปลองนวดดูก่อนนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะแป้งแข็งก็เติมหัวกะทิไปอีกหน่อยค่ะหัวกะทินี่เราแช่เย็นมานะคะเลยเข้าไข่หน่อย ได้เรื่องแล้วแป้งเหลวเติมแป้งหน่อยค่ะ คนทำอะไรไม่มีสูตรก็พันนี้แล้วค่ะ แป้งเราได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราพักไว้เดี๋ยวค่ะเรารอน้ำเดือดนะคะไส้นี่เรากวนไปแล้วนะคะมีมะพร้าวมีน้ำตาลค่ะแล้วก็เกลือนิดหน่อยแล้วก็ที่เราก็ปั้นอบควันเทียนไปแล้วนะคะน้ำเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะปั้นขนมใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ขออนุญาตใส่มือเดียวนะคะ
Okay.
ไม่ถนัดเลยใส่สองมือ สุกหมดกระทะแล้วนะคะเราก็จะ ตักขึ้นแล้วค่ะตักขึ้น แล้วก็คลุกมะพร้าวที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยค่ะ นี่เราก็ทำการคลุกมะพร้าวนะคะ มะพร้าวที่เรานึ่งเราก็ใส่เกลือไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ขนมต้มใบเตยของเรานะคะเสร็จแล้วหน้าตาก็เป็นทางนี้ มันก็จะเป็นมันเนี้ยค่ะไส้ข้างใน ช่ำๆ นะคะ
Wow.